สองรอบนี่วีบอกว่าสองรอบ
โอ้ my god
แพนด้าไม่หนำใจเหรอเนี่ย
แพนด้าหิวเหรอวะ
ก็เมื่อวานเธอเล่นกดกำแพงไปเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้ ยอมไม่ได้
กลัวแพ้ว่างั้นเถอะ
กลัวแพ้
แล้วคนที่โดนใคร no แค่มาแค่มา
โอเคพี่ขอโทษ
สรุปสรุปมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เออมันเป็นยังไงต้อง
หมายถึงอะไรเกิดขึ้นหรือว่ารู้สึกยังไงตอน
ไม่หมายถึงเราอะรู้สึกยังไง
ทำตัวไม่ถูก
เหมือนสอบถามเหยื่อ
เหยื่อใช้คำว่าเหยื่อ
ว่าเหยื่อ
ลงไปก็แบบ
วิ่ง
ใครเห็นตอนหนูลงไปห้องแต่งตัวบ้าง เป็นไงหนูเป็นไงอะ
ลอย
ลอย
ลอยเข้ามา
คำแรกคือเกิดอะไรขึ้นนะ
เอ้ยทำไมลอยเข้ามาวะเป็นอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ถูกสูบวิญญาณไปแล้ว
หน้าแบบคนช็อกอะ
เฮ้ยแต่หนูอึ้งนะคือหนูก็ไม่รู้ไงแบบ
อ๋อเซอร์ไพรส์เหรอ
คือแบบเอ๊ะเอ๊ะทำไมมันมีรอบสองวะแล้วหนูก็แบบคือหนูก็ทำตัวไม่ถูกอะแต่ไม่ได้เราแสดงอยู่ professional
มันคือการแสดง
แต่เราไม่ได้มีอาการขัดขืนอะไรใช่ไหมตอนนั้น
Professional ไง
แถวหน้าเขาเห็นหมดเนาะ
ที่เตรียมกันไม่ใช่แบบนี้แต่ก็ต้องเลยตามเลย ก็คืออยากให้มีแบบว่าได้ลองสักครั้งหนึ่งว่าเป็นสีขาวเป็นยังไง
ว่าถูกคนอื่นลุกเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้ไง
วิ่งเลย
แล้วถ้าให้เป็นสีดำเป็นปะ
ไปไหว
เราข้าม topic นี้ไปได้หรอ
ประตูเปิด
ไปไปไป
ทำตัวไม่ถูก
อ่ะจริง ๆ มันมีคำถามแค่คำถามเดียวแหละ
ใช่
งั้นเราต้องคิดใหม่กันซะแล้ว อะไรดี
ถามแฟนคลับบ้างไหม
ฮะ
ถามแฟนคลับอยากเห็นคู่ไหนอะไรเงี้ย
เราเรามาพักเรื่อง oshibe กันก่อนดีกว่า
เต้นไหมเต้น
เรา ไปเต้นกันก่อนดีกว่า
ตอนนี้เพื่อนๆ ข้างหลังอยากเต้นแล้ว
ไปคือเคิร์ฟไปเอาไปเต้นแล้ว
ก็มีคนตรงนี้อยากเต้นแล้ว
กลับมาเป็นคนเดิมแล้ว ไปเลย set up